สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ โทรศัพท์ ais lava รุ่นปุ่มกดนะครับ ตัวนี้ ส่วนมากโหมดเครื่องบินจะหากันไม่เจอ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับโหมดเครื่องบิน ไปที่ เดี๋ยวปลดล็อกก่อนครับ ปลดล็อก แช่ แล้วก็ ไปที่เมนูครับ เมนูแล้วก็เลือกการตั้งค่าเลย ตั้งค่า ปั๊บเข้าไป ตั้งค่าการโทร นะครับแล้วก็ซิมคู่ ในซิมคู่จะมีโหมดพร้อมครับโหมดพร้อมแล้วก็เข้าไปในโหมดพร้อมเลยจะมี ซิม1แล้วก็ซิม2ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ซิม1แล้วก็ซิม2แล้วก็อยู่ล่างสุดจะเป็นโหมดเครื่องบินนะครับ ตรงโหมดเครื่องบิน เราสามารถปิดหรือเปิดตรงโหมดเครื่องบินนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ ย้อนกลับก็คือ ตอนนี้เมนูหลักเมนู เริ่มใหม่อีกรอบครับเมนู ตั้งค่า การโทร ซิมคู่ โหมดพร้อม แล้วก็จะมีซิม1กับซิม2แล้วก็โหมดเครื่องบินจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ลองเลือกดูกันนะครับ สวัสดีครับ